คุณสวรัตน์คะ ถึงแล้วค่ะ คุณสวรัตน์ ถึงแล้วค่ะ มาดิ เขาอะ ถอดเบลด้วยเอาเบลมา คุณสวรัตน์ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ มึงอายเขาไหมมึงมองหน้าเขาดิมึงคิดว่ากูจะกล้าเดินตลาดไหม
เนี่ยนิสัยมึงอะพอทะเลาะกันก็จะออกจากบ้าน
ถ่ายไหม
นี่ถ้ามึงเดินออกไปนะมึงต้องกลับมาอีก ไอ้สัส
ถึงแล้วลูก
โอเคหนูไปแล้วนะมีเรียน
เดี๋ยวขอไปด้วยไปส่งข้างในนะ
ไม่หนูเดินไปเองได้
เดี๋ยวป้าไปส่งข้างในมอไปอยากไปดูนู่นดูนี่นิดนึงนะเอานะเอานะ
มี
ป้ารองเท้าก่อนเอารองเท้าหลังรถก่อน
มีพิรุธมากๆไว้วางใจไม่ได้เลยพ่อฉัน เร็วๆเลย
มีอะไรหลังรถมาเอาอะไรหลังรถไหม
มีกระเป๋าหนูอะ
รองเท้าหายไปไหนวะ ขอบใจนะ
ไปไหน
เอาชิบหายไม่ไปละไม่ไปแล้ว
ไม่กลับบ้านไหนบอกจะไปส่ง ตรงมาตรงมาตรงมาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยตรงมาอีกระวังหลุมระวังหลุม
เอ้า
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
หรือไงเนี่ย
ขวามาตรงมา ขวาหน่อยขวาหน่อย
ไม่หลบอ่ะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยตรงมาตรงมา ตรงมาอีก
เอา
อีก
ซ้ายซ้ายซ้าย
ขวา
ขวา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 
ตรงมาอีก
ซ้ายซ้ายตรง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  ขวาขวาขวา ซ้ายซ้าย
นะครับ นี่นะที่จอดคนพิการ นะครับ เฮ้ย ดูป้ายด้วย เขาบอกห้ามจอดตรงนี้ที่จอดของคนพิการ
ไอ้สัตว์กูนิ้วขาด
อ๋อ
นิ้วขาดไป3 นิ้ว
โอเคโอเคโอเคมึงเป็นคนพิการโอเคโอเครู้เรื่อง
ไฟนี่แม่ง เอายังไม่จบ
เดี๋ยว
จะดูไหมไอ้เหี้ยขาดจริง
อะไรนะ
เนี่ย
โอเค
ทำอะไรแตก
เปล่า
ทำอะไรแตก
ถุงแตกถุง
นี่นะผมสำหรับใครนะผมที่อยากกินหม่าล่าอร่อยอร่อยนะครับจะบอกว่า สุดยอดมากเลยนะครับไม้ละ10 บาทเองเท่านั้นนะครับผม ดูแบบพริกแบบ พริกเต็มๆอ่ะคือแบบอร่อยมากอ่ะ
กินกินกินให้ดูหน่อย
นี่เดี๋ยวคนถ่ายเอาไปเลยไม้หนึ่ง
โอเค
ให้เลยแบบ ยอดมากอ่ะ แล้วพริกขนาดนี้คิดดูดูพริกดูพริก
อร่อยนะรสจัดเลยนะ เผ็ดปะ
อ่างทองอ่างทองผมให้เดี๋ยวพาไปซื้อ อ่างทองแบบสุดยอดมากเลยเจ้านี้
รสได้ใจมากเลยกำลังแบบวัยรุ่นเลยกำลังซีดๆเลย
เผ็ดมากอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำกินก่อน ไปหาน้ำกินไง
อ้าวไม่ขี่รถไป ไม่ขี่รถไป
ไม่ใช่รถกูเดินมา
เอาของใครมาให้กินอ่ะ
อย่ารู้ไหม
เอ้า
เคียว
คิวอะไร
มาดูดิเนี่ยไอ้แลมโบ้มันขี้อีกแล้วเนี่ยตัวเอง มึงนั่งทำอะไรมา
เอ้าเหมยลี่ โอ้ ดูคลิปพี่เป็นไงบ้างฮะ
เหมยลี่อะไร
อะไร
เอ้า
เอ้าเออมานี่ได้ไง
เหรอ
อะไรเขาอยู่นี่ เอาอุ้ยเอิญ
อยู่
เอิญโอ้โห
คืออะไร
โอ้โห เอ้า อะไรไปอะไรไปตีเขาทำไมอ่ะ อุ้ยน้องเหมยลี่ของเขา อะไร
ตกใจหมด
น้องเหมยลี่น้องเหมยลี่น้องเหมยลี่
ถ้ามึงมีจริงๆนะ
มีอะไรก็ทำงานเขาทำงานเขาทำงานอยู่
โอ้โห มึงลงทุนมากกับการแกล้งกูเนี่ย
ทำไม
มีความสุขไหม
ทำไม
อยากเจอจริงๆจังๆไหม เอามาไหม
ก็มาดิครับ
มีคนหลายคนเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะ ไอเราก็ไม่เชื่อหรอกจนได้มาเจอเหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ย หมอทางโรงพยาบาลเขาโทรมาบอกว่าให้รีบมาด่วนเพราะทรุดหนักด้วยความลุกลี้ลุกลนของเราก็เหยียบรถออกไปก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปปาดหน้าใครเขาบ้าง จนมีพี่คนหนึ่งเขาขับรถมาประกบข้างแล้วเขารถกระจกมาบอกว่า จะรีบไปหาพ่อมึงเหรอฮะ รู้ด้วย ว่าเรารีบไปหาพ่อ แล้วก็ ผมก็เลยตอนที่เขาจะแซงผมไปเขาเป็นห่วงผมด้วยว่ามึงระวังตัวไว้ให้ดีเถอะนะ เป็นห่วงเราอีก เราก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่ารวยรวย เขาบอกให้ผมรวยอีกอะ โอ้โหสาธุสาธุ ดังจริงนะถ้าไม่ดังไม่มีใครรู้จักแน่
พี่บีม ผมทักมงกุฎมาให้
อุ้ยจริงเหรอ
เข้าไหม
ตัว
ฮะ
ถักมงกุฎให้ใครอะ
ให้เธอ ใส่ไหม
สวย
ไปด้วย
น้องเรามีงานคุยงานตอน
ฮัลโหลสั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ ได้ครับ เอาเส้นอะไรครับผมเอาเส้นเล็ก เส้นเล็ก เอาเนื้อหรือว่าเอาหมูครับ ผมขอเป็นเนื้อเปื่อยแล้วกัน เนื้อเนาะครับ คนใสครับ <laughs> อ๋อผมคนนครพนมครับ ฮะ
เนี่ยกูจะนอนไม่หลับเพราะสายชาร์จมึงเนี่ยแหละ
อ้าว นะ
มึงไม่สงสารหมาบ้างหรือไงเนี่ย ถ้ามึงชาร์จยันเช้ามึงจะทำไง
เดี๋ยวมันก็ดาบหมด
กูนอนไม่หลับ อย่าหาซื้อนะสายชาร์จแบบเนี้ย
ปิดไฟเลย เดี๋ยวพอมันเต็มมันก็ดาบ
มิ้นดูอะไรนู่นดิ
อะไรอ่ะ ไหน ไหนอ่ะ
ป้าไม่มีอะไรพี่หลอกเล่น
ไม่เห็นมีอะไรเลย
หลอกเล่นหลอกเล่น
อ่ะ เมื่อกี้เทไว้แล้วนี่หว่า เทใหม่ก็ได้
อะไรอ่ะ
ครีมทาผิวจะเอามาผสมกันแล้วเราค่อยคนแล้วก็ทาทีเดียวมันเป็นสูตร อะไรอ่ะ
เปล่า
โคตรเหนียวเลยว่ะ เออ ยืม200มึงคือเหนียวกูเลยวะเพื่อน เออ ไม่ยืมก็ได้ เออ โอเค โอเค เพื่อนไม่ยืมก็ได้วะ เออ